พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Harry Potter Magic Awakened เกมมือถือแนว อาร์ พี จี สวมบทเป็นพ่อมดแม่มดในจักรวาล Harry Potter นั่นเองครับ ส่วนวิธีการเล่นก็คือจะเล่นตามเนื้อเรื่องเป็นหลักเลยนะครับ เขาจะมีบอกเลยว่าตอนนี้ให้เราไปทำอะไรไปเรียนปรุงยาไปเรียนใช้เวทมนต์นู่นนั่นนี่ แล้วก็ในระหว่างดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับการผจญภัยไงอ่าไปเจอเหตุการณ์นู้นนั่นนี้นะครับ เราก็ต้องเข้าไปต่อสู้ไปพัวพันกับเรื่องราวต่างๆในเกม ส่วนการต่อสู้ก็จะเป็นลักษณะของการเลือกการ์ดนะครับ โดยมันจะมีระบบพลังงานอยู่ด้วยเนาะ การ์ดแต่ละใบก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันและใช้พลังงานไม่เท่ากันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศของจริงให้ดูเลยกันละกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไงครับ ก่อนจะเข้าไปเล่นนะครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกด้วยนะ ตรงด้านซ้ายล่างเห็นไหม Ashwinder นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาจะเลือกให้ตรงนี้นะครับ เป็นเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันอยู่ที่สิงคโปร์ไง มันก็จะแบบ ping น้อยหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปเล่นกับคนญี่ปุ่นก็ได้ครับ ทั้งฟีนิกซ์ทั้งยูนิคอร์นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์จะตั้งอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ว่า ping มันจะประมาณร้อยหนึ่งนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบก็แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดอยากจะ ping น้อยๆ ก็คืออันนี้แหละครับ ส่วนภาษานะครับสามารถเปลี่ยนได้ที่ด้านขวาบนตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งยังไม่มีภาษาไทยนะครับโหอันนี้น่าเสียดายมาก ไหนบอกจะมีภาษาไทยไง เมื่อเริ่มเกมนะครับเขาก็จะมีพวกเนื้อเรื่องให้เราอ่านด้วยนะ เป็นแอนิเมชันดูกันได้แบบยาวๆเลยนะครับ และก็สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยคือ เราจะต้องใส่ชื่อก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้โรงเรียนฮอกวอตส์เขาได้รับเราเป็นนักเรียนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราจะได้มาที่ตรอกไดแอกอนนะครับ โดยเขาจะให้เราทำการสร้างตัวละครของเราเองนะครับ ก็เรียกได้ว่ามี preset ที่ค่อนข้างหน้าตาดูดีอยู่แล้วทั้งชายทั้งหญิงครับ พอเราเลือก preset เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยจะเปลี่ยนทรงผมไหมสีผิวสีตาอะไรเงี้ยทำได้ครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกเสื้อผ้ากันนะครับ ผมเอาอันนี้ก็แล้วกันเนาะ น่าจะเข้ากับตัวผมที่สุด จริงๆอยากได้สีดำแต่มันไม่มีอะนะ มีแค่นี้ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราบังคับตัวละครครั้งแรกนะครับ เพื่อที่จะไปร้านไม้เท้ากายสิทธิ์นั่นเองครับโดยไม้กายสิทธิ์ที่เขามีมาให้เขาจะบอกเลยว่ามันทำมาจากอะไรความยาวเท่าไหร่นู่นนั่นนี่ ซึ่งซึ่งเราเปลี่ยนไม่ได้นะ อันนี้น่าเสียดายมาก ถ้าเกิดให้เราดีไซน์ตัวไม้เท้าได้ด้วยน่าจะแจ่มกว่านี้ หลังจากนั้นไม่นานครับก็เจอน้องคนหนึ่งนะครับเขามาหาไม้กายสิทธิ์อันใหม่ครับ แล้วเขาก็เอามาลองไล่เวทมั่วซั่วจนมีการ summon monster ออกมาให้เราต่อสู้ครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นระบบสอนการเล่นพื้นฐานของเกมนั่นเองครับ ซึ่งการเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกการ์ดที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมาปล่อยเพื่อให้ตัวละครเราใช้เวทมนต์ได้ แต่ว่าเราสามารถเดินหนีไปไหนมาไหนได้ด้วยไง บางทีเจอศัตรูมันเข้ามาใกล้อะเนาะ เราสามารถเดินหลบได้โยกหลบได้อะไรแบบนั้นครับ หลังจากนั้นตัวเกมจะให้เรามาเลือกนกฮูกนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้มี status อะไรบอกเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นไปกันละกัน พอเราได้นกฮูกแล้วนะครับ เราก็สามารถเดินเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเดินไปไหนนะครับ แต่ว่าเรารีบไปโรงเรียนดีกว่าไหมเออ ถ้าเกิดรีบไปโรงเรียนก็คือมาคุยกับคนนี้เลยนะครับแฮกริดนั่นเองครับ เขาก็จะพาเราไปโรงเรียน หลังจากนั้นตัวเกมจะตัดมาที่รถไฟเลยนะครับ โอ้ อันนี้น่าเสียดายมากนะครับ คือไม่ได้เจอแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกับในช่วงทดสอบที่ผ่านๆมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะมาหาที่นั่งนั่นเองนะครับ ก็มีใครก็คุยให้หมดเลยก็แล้วกันนะครับ คุยไปคุยมาไม่มีใครให้ที่นั่งเราเลยสักคนนะครับ แต่เราดันไปเจอน้องคนเมื่อกี้ครับ เขาก็เลยชวนให้เราเนี่ยมานั่งด้วยกันครับ อันนี้ก็ปักธงไว้ก่อนเลยว่าเป็นนางเอกแล้วกันเนาะ <laughs> คุยกันไปคุยกันมาก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ก็มาถึงช่วงเวลาอาหารเย็นพอดีครับ ก็คือพวกเราเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวครับ จะต้องทำการเข้าไปเลือกบ้านก่อนด้วยหมวกคัดสรรนั่นเองนะครับ ซึ่งหมวกเขาจะเลือกบ้านมาให้เราเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกใหม่ก็ทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเลือกใหม่ก็กด confirm ไปได้เลย พอเราเลือกได้แล้วนะครับ ปรากฏว่าน้องไอวี่หรือว่าน้องคนเมื่อกี้ครับเขาหายตัวไปนะครับ เราก็ต้องมาเลือกว่าเราจะเอายังไงกับน้องต่อดีครับ ผมคิดว่าผมอยากรู้เหลือเกินว่าน้องเขาหายไปไหนนะครับ หรือไปตามหาน้องเขาดีไหม ไปตามหาน้องเขาดีกว่าเนาะ
Helped me in the one
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปหาทันทีนะ คือเหนื่อยแล้วไงนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เจอค่อยว่ากันใหม่ครับ เอาละหลังจากนี้ครับก็ให้เราเล่นตาม quest นะครับ quest เนี่ยมันจะเด้งอยู่ด้านซ้ายอยู่แล้ว เราเราคลิกได้เลยนะครับ ตัวละครจะไม่ได้เดินให้นะ คือเขาแค่แบบจะ guideline ให้ว่าเราต้องไปไหนอะไรยังไงต่อ แล้วเราต้องเดินเองคุยเองนะครับ อันนี้ก็ให้คุยกับคนนี้เนาะคุยไปเลยก็แล้วกัน เพื่อนเราบอกว่าเรากำลังจะไปเรียนสายครับ ก็ต้องรีบตามเพื่อนไปเนาะ เมื่อถึงห้องเรียนแล้วนะครับ ก็มีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับรอนนะฮะที่สู้กับโทรเพื่อที่จะช่วยเหลือแฮร์รี่พอตเตอร์กับเฮอร์ไมโอนี่ตั้งแต่เขาอยู่ในปีหนึ่งเลยครับ และเราก็จินตนาการภาพนั้นนะครับ ว่าเอ๊ะเขาสู้ได้ยังไงนะ คราวนี้ก็ตัดฉากมาเป็นการฝึกซ้อมการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าให้ใช้เลขสองนะฮะ ก็คือการ์ดใบนี้เนาะ อ่า ปล่อยไว้ตรงนี้เลยครับ อืมเป็นการผลักศัตรูไปนั่นเองครับ โอ้เวทนี้ใช้งานได้ครับ ดีดีดีแจ่มดีอ่ะเสร็จแล้วก็อันนี้เราสามารถเรียก monster นะฮะ เพื่อที่จะมาช่วยโจมตีได้ด้วยถูกป่ะ เออ ที่เราสู้กันไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ โอเค อ่ะหลังจากนี้ยังไงต่อครับอาจารย์ อาจารย์บอกว่าให้ใช้ท่านี้เลยครับ ท่าที่สองครับผม ท่านี้เขาบอกเลยว่าโหดขิงขิง มา พายุฟ้าผ่าไปฝนฟ้าคะนอง ตูมตามตูมตามครับผม อีกท่าหนึ่งว่าไง ไม่มีสอนแล้วเหรอ งั้นก็ใส่เองเลยแล้วกันครับ อาจารย์บอกว่าแล้วแต่เองเลย เองจะทำอะไรก็ทำ นี่นี่มีเวทเสกลอยด้วย เออ ให้ลอยขึ้นนะครับ อ้าวส่งไปอีก ส่งไปอีก สบายสบายครับ มีหนังสือสองเล่มแบบนี้ลอยไปอีก ไม่ให้ทำอะไรทั้งสิ้นครับ ส่งหนังสือไปอีก <laughs> โอ้โหสบายแล้วแบบนี้ โอ้ไม่ต้องเป็นรอหรอกนาย Shorty ก็จัดการได้แบบนี้ โอเคครับผม หลังจากนั้นเราก็เจอน้องผมทองครับ คนนี้เขากำลังเหมือนกับฝึกใช้เวทมนต์อยู่ เราเห็นแล้วก็ตะลึงเลยโหน้องคนนี้เก่งจังอะไรแบบนี้ครับ ก็มีการแบบสอนเทคนิคกันเล็กน้อยว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วเราก็บอกน้องเขาว่าเอออยากจะซ้อมบ่อยๆให้เก่งขึ้นอะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่างั้นก็มาที่ Dueling Club สิก็คือเป็นเหมือนกับชมรมการท้าดวลการประลองกันอะไรอย่างนั้น ถ้าเกิดว่านายกล้าล่ะนะ ซึ่งก่อนจะไปท้าประลองเนี่ยตัวเกมก็จะสอนเรื่องของการจัด deck ด้วยครับ ช่วงแรกก็มีการแค่นี้แหละก็จัดไปมีอะไรใส่ให้หมด เริ่มการประลองรอบแรกนะครับ ตัวเกมสั่งให้เราใช้การ์ด Troll ก่อนเลยครับ เยี่ยม Troll เนี่ยคือจะเป็นตัวใหญ่เนาะแต่ว่ามันจะสู้พวกกีกีแบบนี้ยากครับ เพราะว่ากีกีมันมาเยอะครับ อันนี้ต้องระวังเลยครับ ถึกแล้วไงเจอรุมใช่ไหมฮะอ่ะไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้อีกเวทหนึ่งครับ เวทนี้เนี่ยจะเป็นเวทวางพิษไว้ที่พื้นนั่นเองนะครับ ก็เอาไว้เคลียร์พวก monster ที่มันมันมาเยอะๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ สบายๆกันไปอ่ะทีนี้มันเอา Troll ลงมา เราก็ใช้วิธีเดิมเลยแก้เกมกลับไปครับ ใช้ Troll เหรอ นี่แน่ เอาแมงมุมใส่เข้าไปเลย จังหวะนี้ผมใส่ต่อเลยครับ ไม่รอครับไม่รอ คือเราโจมตีนักเวทได้โดยตรงเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องรอนะครับ นั่นแหละก็ปล่อยให้มันวุ่นวายกับตัว แมงมุมของเราไปครับ สบายสบายครับ ไฟเผาไปต่อ หมดพิษสงแล้วครับ แค่นี้เองเหรอโห first match ของเราครับ ชนะแบบสิวๆ หลังจากนั้นเจ๊แกก็ไม่ยอมครับ บอกว่าลองมา duel กันแบบสองต่อสองไหมล่ะ อ่ะ จัดไปดิ จัดไปเลย เล่นเจ๊ก่อนดีกว่าไหม เล่นเจ๊ก่อนดีกว่ามา เฮ้ย มีนักธนูด้วย ไม่เป็นไรผมค่อยๆเดินมาก็แล้วกัน หลบหลบหน่อยหลบหลบหน่อย นี่เอาแมงมุมมาช่วยหน่อย ฝั่งนี้เขาเรียก Troll มาแล้วไง เฮ้ย รอฟ้าผ่าดีกว่า นี่นี่นี่ฟ้าผ่าใกล้มาแล้ว ของใครเป็นของใครไม่รู้มั่วซั่วไปหมด นี่นี่เอาอยู่ด้วยกันก็เอาไปเลยดิ ฟ้าผ่าไปเลย <laughs> เรียบร้อยจ้า แตกอย่างรวดเร็ว <laughs> แหมทำมาเป็นหน้าตาขึงขังขึงขัง เมื่อกี้ไม่ยอมถามชื่อเรา พอแพ้เราแล้วรีบมาถามชื่อเลยนะ ก็ตามสไตล์สาวซึนสวยๆครับ หลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เราเปิดร้านค้าขึ้นมาเพื่อเปิดการ์ดนั่นเองนะครับ อ่าจัดไปครับผม ดูซิสุ่มได้อะไรเอ่ย มีแสงสีม่วงแบบนี้ต้องมีการ์ดสีม่วงแน่นอน เป็นกล่องที่มันโยนระเบิดออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ได้การ์ดแมงมุมมาอีกใบหนึ่งก็โอเคเนาะ ได้การ์ดใหม่ยังไม่ทันอะไรนะครับ เจอไอ้สองคนนี้มาท้าสู้เฉยเลยครับ และคราวนี้เป็นแบบหนึ่งต่อสองด้วยนะ ก็เขาจะสอนเราใช้การ์ดเมื่อกี้นั่นแหละ อ่ะ จัดไป วางไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่งมันจะโดนหลายเป้าหมายด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรียกไอ้ตัวแมงมุมมาช่วยก่อนนะครับ เนื่องจากอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีแมงมุมเยอะเหมือนกันครับ เอามากันท่าไว้ก่อน นี่ไงระเบิดมันโยนมานะครับอ่าก็คือเป็น เอ โอ อี ครับมันมีการฝังระเบิดไว้กับตัวแมงมุมเราด้วยนะไม่ใช่โยนลงพื้นนะฮะ โอเคคราวนี้ก็น่าจะสบายๆแล้วไอ้นี่ก็โยนระเบิดไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งไอ้นี้มันมีเวลาอยู่ด้วยนะไม่ใช่หลอดเลือดนะครับคือเวลาหมดไอ้นี้ก็จะหายไปนั่นเองเอาละจังหวะนี้เวทอื่นเลยครับผม หนังสือด้วยมา สบายสบายแล้วคราวนี้ <laughs> เอาพายุฝนฟ้าคะนองไปด้วยเลยมันมันกำลังเรียกแมงมุมพอดี เอาพายุฝนฟ้าคะนองไปนี่ไปด้วย เออถอยมาหลังเลยดีกว่า อ่ะเอาไปอีก สบายสบายครับเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์นะครับเราไปพูดคุยกับรูปภาพที่เขาพูดโต้ตอบกับเราได้อะเออนั่นแหละเขาก็จะเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังครับซึ่งจะเป็นช่วงที่ลอร์ดวอลเดอมอร์สู้กับดัมเบิลดอร์ครับซึ่งเขาก็จะมีการ์ดให้เราใช้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มครับจะได้รู้ไงว่าเดี๋ยวเล่นไป end game แล้วเนี่ยการ์ดมันจะประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับน่าสนใจมากๆพอจบเหตุการณ์นั้นครับเขาก็ให้เรามาเปิดการ์ดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะเป็นการ์ดที่มันแรงมากๆครับเพราะว่ามีเป็นแอนิเมชันให้ดูอย่างยาวเลยครับลองมาดูกันว่าจะได้การ์ดอะไร อ๋อก็คือเป็นการ์ดตัวละครมาฟอยนั่นเองนะครับระดับ Legendary เลยนะไหนลองดูการ์ดหน่อยสิว่ามันมีลักษณะแบบไหนอ้าวเวรกรรมกดดูไม่ได้กดปุ๊บมันเปลี่ยนไปการ์ดใบอื่นเลยเออเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังก็ได้ครับก็อย่างที่เห็นครับว่าถ้าเป็นกล่องนี้เนี่ย ได้ของดีเยอะเลยนะเป็นสีม่วงอะไรกันเต็มไปหมดเลยสีทองก็มีหนึ่งใบอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ redraw หรือว่า reroll ได้เรื่อยๆเลยครับโอ้โหงั้นก็จัดไปเลยครับแต่ว่าการ redraw เนี่ยคือถ้าเกิดเป็นพวกการ์ดระดับที่มันเป็นสีทองเนี่ยมันจะมีแค่นี้เท่านั้นจะไม่ได้มีไปมากกว่านี้นะครับเพราะนั้นก็ลองดูก็แล้วกันว่าตัวเองอยากได้การ์ดใบไหนที่สุดนะครับแล้วการห้าใบที่ว่าเนี่ยมันดียังไงบ้างใช่ไหมครับอ่ะมาดูอันนี้ก่อนเลย Thunderstorm นะครับอันนี้คือจะมีฟ้าผ่าออกมาสิบห้าครั้งนะครับก็คือเรียกตัวนี้มาแล้วก็ฟ้าผ่าลงหัวศัตรูไปรัวๆเลยสิบห้าครั้งนะครับถ้าเกิดโดนเนี่ยก็จะทำให้ผลฮิวเนี่ยมันน้อยลงด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการจัดการศัตรูได้ด้วยการฟ้าผ่าเนี่ยมันจะมีการเพิ่มความแรงของฟ้าผ่าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ stack ไว้ได้ห้าครั้งนะครับอันนี้เหมาะมากเลยเวลาแบบพวกศัตรูส่งพวกกีกีริ้วล้อจำนวนเยอะๆมาแล้วใช้การ์ดใบนี้นะมันจะได้แรงๆไงแล้วก็อันสุดท้ายเลยคือถ้ามีศัตรูตายห้าตัวนะครับมันจะมีการระเบิดโดนศัตรูทั้งหมดอีกทีหนึ่งครับเรียกได้ว่าโหดเหมือนกันนะเนี่ยใบเนี้ยโหดมาก ส่วน Orb of Water นะครับจะเป็นการขังศัตรูอยู่ในน้ำนะครับที่เป็นกลมๆแบบนี้แล้วมันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยสร้างความเสียหายรัวๆๆอยู่ในนี้ขยับไม่ได้นะครับแล้วก็ระหว่างที่เราใช้เวทเนี่ยเราเดินได้ด้วยนะเราจะได้กวาดศัตรูให้เข้าไปอยู่ในน้ำเนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเอง ส่วนการ์ดมาฟอยแก๊งนะครับ อันนี้คือจะเป็นการเรียกตัวละครออกมา สาม ตัวเลยครับ มาช่วยต่อสู้นะครับ และถ้าเกิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยพลาดท่าถูกโจมตีจนเลือดหมดอ่ะ อีก สอง คนจะวิ่งหนีไปนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงส่วนการ์ดอัศวินชุดเกราะนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ summon อัศวินมา สอง คนครับ และในระหว่างที่ลงมาเนี่ยจะมีการยั่วยุศัตรูนะ และระหว่างที่มีการยั่วยุเนี่ยจะโดน damage น้อยลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห อันนี้คือสายแทงที่แท้ true ส่วนการ์ดมังกรเด็กนะครับ จะ summon มังกรมาเลย หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วมังกรก็จะพ่นไฟลงพื้นนะครับ damage แบบเป็นวงกว้างครับ แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยครับ พอเราเลือกการ์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนเราอีกคนหนึ่งก็จะชวนเราไปขี่ไม้กวาดเล่นกันที่นอกโรงเรียนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาขี่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หลังจากนี้นะฮะมันจะค่อนข้างอิสระเลยครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เราก็ต้องแวะไปที่โรงเพาะชำนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ก็คือพวกโนมนั่นเองนะครับ มันมาป่วนครับในจังหวะนี้ก็จะได้รับการ์ดใบใหม่มานะครับ ก็คืออควาเมนตินะครับ ก็คือจะมีการปล่อยน้ำไปรัวๆรัวๆเขาจะสอนใช้ด้วยครับ ก็คือเราเล็งเป้าหมายเสร็จแล้วเราสามารถเดินได้ด้วยนะ เพื่อให้มีการยิงน้ำออกไปรัวๆรัวๆรัวๆซึ่งผมก็เลือกน้องคาซันด้ามานะครับ เพราะว่าชื่นชอบเป็นการส่วนตัวครับ และน้องเขาก็จะสอนเต้นก่อนนะว่าต้องทำยังไง ก็ประมาณแนวดนตรีเลยครับ อันนี้ผมเล่นใน พี ซี ไง เขาจะให้เรากดลูกศรตามที่เราเห็นนั่นแหละครับ ซ้ายขวาง่ายๆแค่นี้เอง แล้วก็ตามจังหวะด้วยนะ กดไป perfect เลยจ้า ได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สองหมื่น กว่า กับคาซันด้าก็ สองหมื่น กว่าเหมือนกันนะครับ อันนี้แสดงว่าเราสามารถชวนเพื่อนเต้นรำได้ด้วยนะ จะมีการคำนวณคะแนนของทั้งคู่พอเรากลับมาที่ห้องครับ ก็ดันนึกถึงน้องหัวขาวนะครับ เขาชื่อว่าไอวี่นะ ผมก็เรียกน้องหัวขาวมาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ซึ่งเราตัดสินใจว่าเราจะไปตามหาน้องเขาครับ พอเราออกมาตามหาน้องไอวี่นะครับ ก็ไปเจอเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งครับ แล้วก็ทำให้รู้ว่ายังมีเพื่อนอีกหลายคนที่กำลังจะออกไปตามหาเธอครับ และแล้วในที่สุดก็เจอน้องไอวี่จนได้นะครับ หลังจากการพูดคุยกับน้องไอวี่นะครับ น้องบอกว่าน้องหลงตอนที่บันไดมันเลื่อนไปเลื่อนมานั่นแหละครับ เออหลงตอนนั้นแหละ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครคอยตามติดน้องเขาอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งดูจากทรงแล้วก็น่าจะเป็นกระเป๋าใบนี้นี่แหละครับ ค่อนข้างหลอนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย หลังจากนั้นเราก็มารายงานผลที่อาจารย์นะครับ ว่าเราเจอบุคคลสูญหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์ก็ชื่นชมเรานะครับ และก็ตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็จะเริ่มให้อิสระกับเรามากขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูบริเวณด้านซ้าย ตอนนี้เริ่มมีกิจกรรมประจำวันให้ทำแล้วนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะให้เราไป duel นะฮะ ก็คือที่ไปท้าสู้นั่นแหละเนาะสองรอบติดกันครับ กดที่ quest เลยก็ได้ครับ เขาก็จะพา warp ไปยังห้องที่เกี่ยวข้องเลยนะฮะ ถ้าเกิดอยากจะบวกก็ด้านขวาล่างได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูอย่างอื่นก่อนกันละกันเนาะ อันนี้น่าจะเล่นกันเป็นอยู่แล้ว ส่วนพวก quest ประจำวันอื่นท่านผู้ชมคลิกบริเวณนี้ก็ได้นะ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยมีอะไรบ้างก็คือให้เราไปสู้เนาะอ่าแล้วก็ให้เราไปเต้นด้วยก็คือชวนคนอื่นไปเต้นเนาะอีกหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้เราใช้กระจกนะครับ แล้วก็ให้ใช้เอ่อ silver key ในการเปิดกระชับปอง ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะ เรากดที่ตัวลูกศรก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะเปิดขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งกระจกเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าของเราอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะ ด้านขวาล่างอ่ะจะมีตัวของกระโปรงกระเป๋าเห็นไหมเออเราเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ ก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็น New Look Mirror ครับ มันคือการแต่งหน้าทำผมหรือว่าใส่ costume ใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนการเปิดกระชับปองจะอยู่ด้านขวาบนเนาะที่เป็นรูปตะกร้านั่นเองนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายได้เลยนะครับ มันก็จะมีพวก bundle แล้วก็ขายของต่างๆ มากมายนะครับ แต่ว่าเราสนใจเรื่องของกาชาปองใช่ไหม ก็มาที่นี่ครับ Magical Study แล้วเขาก็ให้เราใช้กุญแจหนึ่งดอกใช่ไหมครับ แต่ผมมีสามดอกไง ผมก็เปิดไปเลยสามดอกครับ ดูซิได้อะไรบ้าง อืม ระดับสีม่วงเหรอ อ๋อไม่ไม่ common เฉยๆครับ คือแย่สุดเลยเนาะ common นี่ก็ common นะ อืม ถึงแม้ว่าเราจะใช้กุญแจสามดอก แต่การ์ดที่ได้เนี่ยมันก็มามากกว่าสามใบนะ แล้วก็มีหลายใบเนี่ยสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับ โอเค อ่ะก็หนึ่งดอกได้การ์ดสองใบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้มาใหม่หกใบเนาะ งั้นเปิดอันนี้ต่อเลยก็แล้วกันนะครับ มีอีกสองดอก ดูซิได้อะไรบ้าง โอ้ หนังสือสีม่วง อืม ก็สองใบนี้สินะที่มันเป็นสีม่วง อืม ที่เหลือเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่เนาะ ไม่ก็สีฟ้านะครับ ที่เป็นระดับ rare ครับ ไหนๆก็ได้การ์ดมาใหม่แล้วครับ ไปจัด deck หน่อยเนาะ ด้านขวาล่างที่เดิมเลยนะครับ อ่า ก็เราสามารถที่จะกดตัวบวกได้เลยนะฮะ แล้วก็เอาการ์ดเข้าการ์ดออกได้เลย ซึ่งการ์ดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะ คือจะเป็นการ์ดเหมือนกับเพื่อนของเราอะไอ้พวกนี้จะเป็นการ์ดสนับสนุน เบื้องต้นก็คือใส่ได้สามใบนะครับ แล้วก็กดตัวนี้จะเป็นการ์ดที่เราไล่เวทเพื่อที่จะเรียกพวกเวทมนต์ต่างๆ หรือว่าสัตว์ที่มาช่วยต่อสู้นั่นเองครับ ถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดกดด้านขวาล่างเลยก็ได้นะ มันจะมีคำสั่งแบบให้เราอัปเกรดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีของมากพอและมีเงินมากพอก็จัดไปได้เลย หลังจากเสริมความแข็งแกร่งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะไปเล่นเนื้อเรื่องหลักต่อเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเนาะ ส่วนการเล่นกับเพื่อนนะครับ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย เราสามารถที่จะ add เพื่อนกันแบบนี้ได้เลยนะครับ แค่นี้แหละจบง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอเพื่อนทำยังไงครับ ให้ดูด้านล่างมันจะมีคำสั่ง add friend เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ทำการค้นหาชื่อเพื่อนหรือว่า ไอ ดี เลยก็ได้ อันนี้มีคน add ผมมาผมกดรับเลยก็แล้วกัน เออ แค่นี้แหละนะครับ ก็ add กันง่ายๆแค่นี้เลยครับ พอเรามีเพื่อนแล้วนะครับ เรากลับไปที่ห้องของเราก็ได้นะครับ คือเราสามารถที่จะชวนเพื่อนของเราจริงๆเนี่ยมาอยู่ในหอเดียวกันได้ เพราะว่าในหอเนี่ยมันจะมีเตียงว่างอีกสี่เตียงนะครับ ก็คือชวนเพื่อนเข้ามาได้เลยสี่คน ถ้าเกิดว่ากลับมาที่นี่ไม่ถูกทำไง ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปคลิกที่บริเวณแผนที่ด้านซ้ายบนนะครับอ่านั่นแหละมันก็จะมีพวกห้องต่างๆที่สำคัญสำคัญกระจัดกระจายอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของหอพักของเราเนี่ยก็คือตรงนี้แหละ dormitory เสร็จแล้วนะครับเราก็คลิกที่เตียงว่างๆได้เลยนะครับแล้วเราก็ชวนเพื่อนนะฮะเข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันได้เลยนะครับสมมุติว่ามีคนชวนเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราจะเข้าไปจอยห้องที่เขาชวนได้ยังไงให้มาดูบริเวณนี้นะในห้องของเราข้างๆเตียงเราอะครับแล้วก็มาดูที่ตรงเนี้ย dorm request ครับถ้าเกิดมีคน request มาครับก็จะเห็นอยู่ที่นี่นั่นแหละ อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนก็คือ Social Club นะครับอยู่ด้านบนสุดเลยมันคือระบบ clan นั่นแหละครับท่านผู้ชมสามารถที่จะไปสร้าง clan อยู่หรือว่าไป join clan ชาวบ้านเขาอยู่ก็ได้อ่าเนี่ยมี clan ของคนไทยด้วยนะชื่อ clan Black Jack ขอเข้าไปหน่อยกันแล้วกัน เมื่อเรามี clan เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะเดินมาบริเวณนี้ได้นะครับมันจะมีอีเวนต์ให้เราทำด้วยนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะต้องฟอร์มทีมทั้งหมดสามคนนะครับถ้าเกิดเราเจอคนอยู่ในเนี้ยเราก็สามารถชวนเขาได้เลยทันทีครับหรือท่านผู้ชมดูด้านขวาบนก็ได้นะครับมันจะมีตัวบวกอยู่อะเราสามารถชวนเพื่อนของเราเนี่ยที่อยู่ในนี้ได้เลยครับ สำหรับกิจกรรมนี้คือการสู้กับบอสกิลนั่นเองนะครับโดยบอสเนี่ยจะเลือดเยอะมากนะครับเอาไม่ลงไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าบอสเลือดมันลดแล้วจะลดไปเลยนะครับอารมณ์เหมือนเกมอื่นนั่นแหละคือมีบอส clan ให้เราสู้อะแล้วก็สะสมคะแนนกันไปอะไรแบบนั้น นอกจากนี้เรายังสามารถ trade การ์ดกับผู้เล่นอื่นใน clan ได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ trade กันแบบ real time นะโดยการ trade การ์ดเนี่ยก็คือเราต้องเลือกก่อนว่าเราอยากได้การ์ดอะไรนะครับแล้วเราก็ต้องเลือกต่อว่าแล้วเราจะเอาการ์ดอะไรไปแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่ามันทำกันทันทีไม่ได้นะมันจะต้องใช้แต้ม clan หรือว่าแต้มกิลด์ด้วยนะครับก็คือจะต้องทำกิจกรรมกิลด์ให้เยอะๆก่อนนะถึงจะแลกกับชาวบ้านเขาได้ และนี่คือคร่าวๆของเกมนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมดูในแผนที่แล้วซูมเข้าไปนะครับจะเห็นว่ามันมีคอนเทนต์เยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวแบบนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรสำคัญมากที่จะสำคัญหน่อยมันจะออกแนวแบบคล้ำๆสีดำอย่างเช่นอันนี้ก็คือไป Dueling Club นะครับหรือว่าไป พี วี พี นั่นแหละเนาะถึงจะบอกว่าไม่สำคัญแต่ว่าถ้าเกิดว่างเนี่ยแวะไปดูหน่อยก็ดีนะบางทีมันจะมีพวกของซ่อนอยู่แบบนี้ และถ้าเกิดท่านผู้ชมดูด้านขวาบนจะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะไปที่อื่นได้ด้วยเช่นลอนดอนแต่ว่ามันยังไม่มานะครับอดใจรอกันได้เลย ส่วน option ของเกมนี้นะครับก็อยู่ที่แพลตฟอร์มที่ท่านผู้ชมเล่นเนาะอย่างผมเล่นใน PC เนี่ยต้องกด Escape ขึ้นมาก่อนแล้วมันจะมีคำสั่ง System Setting ให้มันก็จะมีให้ปรับหลายส่วนครับเช่นกราฟิกอันนี้คือผมปรับสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนี่คือสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วแล้วก็จะมีเรื่องของ gameplay ที่เวลาที่เราต่อสู้ครับจะให้มันโชว์ข้อมูลอะไรบ้างเห็นไหมก็ Simple นี่ก็ดีแล้วครับจะได้ไม่รกหูรกตานะครับส่วนคนที่เล่นใน PC นะครับมันจะมี Key Binding ด้วยก็คือสามารถมาปรับปุ่มได้ว่าจะเอาอะไรตรงไหนนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็จะมีส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของการใส่ item code นั่นเองครับใครมีก็มาบอกหน่อยกันละกันครับจะได้แลกเปลี่ยนไอเทมกันไปเนาะ พูดถึงเรื่องล็อกอินนะครับเขาจะมีให้เราล็อกอินตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกไหมอ่ายกเว้นบางคนเล่นแบบ guest อะไรเงี้ยเนาะค่อยเข้าไปล็อกอินด้านในได้ ให้ท่านผู้ชมกลับมาที่เมนูเดิมเลยครับ มันจะมี user center อยู่อ่ะ เออ ก็ลองเข้าไปผูก ไอ ดี ดูกันละกันเนาะ ส่วนคนที่จะเล่นใน PC ด้วยมือถือด้วยนะครับ จะต้องใช้ตัว NetEase Login นะครับ คือเป็น ไอ ดี ของเขานั่นแหละนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถโอนข้อมูลไปมาระหว่างกันได้ครับ ส่วนวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ แค่กรอกอีเมลเท่านั้นเองครับ แล้วก็รอรับรหัสมาจากในอีเมลเนาะ เมื่อเขาส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวรหัสเนี่ยมากรอก แล้วก็ทำการตั้งชื่อเล่น แล้วก็ใส่ password เข้าไปเท่านี้เองครับ ก็สมัครง่ายๆเหมือนเว็บไซต์ทั่วไป พอทำเสร็จแล้วเขาจะถามต่อเลยว่าเคยเล่นเวอร์ชันมือถือมาก่อนหน้านี้ไหม ถ้าเคยก็คือกดตัวนี้นั่นแหละนะครับ ก็จะทำการผูก ไอ ดี ให้ แต่ถ้าเกิดไม่เคยก็คือกดตัวล่างก็คือเริ่มเล่นใหม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือกวิธีนี้นะครับ มันจะไม่สามารถไปผูก ไอ ดี กับตัวของมือถือได้นะครับ พูดง่ายๆคือแนะนำนะ ใครอยากจะเล่นทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC ให้ไปเล่นในมือถือก่อนนะครับ ก็คือไปผูกไอดง ไอ ดี อะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วพอเรามาสมัคร ไอ ดี NetEase เสร็จแล้วใช่ไหมให้เราทำการโหลดข้อมูลจากในมือถือมา วิธีนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ